สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ MG รัตนาธิเบศร์นำสินค้าดีๆมาพบกันอีกแล้วครับ
สวัสดีค่ะ BMG รัตนาธิเบศร์ทีม B ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ B จะพาทุกท่านมาพบกับรถที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นั่นก็คือเจ้า All New MG5 ตัวนี้เลยค่ะ สำหรับรุ่นวันนี้ที่เราจะมาดูกันนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวเริ่มต้น All New MG5 ตัว C ค่ะลูกค้า มาในรูปแบบทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะคะ ตัวนี้สำหรับรุ่นนี้จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะลูกค้า มาพร้อมกับโลโก้กระจังหน้าเป็นสัญลักษณ์ MG ขนาดใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันบ้างนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับล้อขนาด 16 นิ้วนะคะ พร้อมกับฝาครอบสัญลักษณ์ MG ตรงนี้นะคะ เป็นโลโก้ MG ให้ลูกค้าได้เห็น ไฟด้านข้างนะคะ จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวทางด้านข้างตัวนี้นะคะลูกค้า พร้อมกับที่เปิดประตูนะคะ มาพร้อมระบบ keyless ในตัวนะคะ นี่เลย ส่วนด้านท้ายนะคะ จะมาพร้อมกับไฟแบบ LED นะคะ แสดงทางด้านท้ายให้ลูกค้าเห็นตรงนี้นะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะคะ ต่อไปมาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านในกันนะคะ เริ่มจากแผงประตูด้านข้างเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะบุด้วยวัสดุ บุนุ่มนะคะ เดินด้วยด้ายแดงนะคะ ลูกค้า ส่วนด้านในนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ตรงนี้สามารถปรับระดับของคนขับได้ตามความต้องการของลูกค้านะคะ ไล่มาที่ด้านในกันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเราจะมากับระบบ Push Start นะคะ ลูกค้า พร้อมกับหน้าจอแสดงผล TFT นะคะ แสดงสถานะการทำงานตรงนี้นะคะ พวงมาลัยเราจะมาแบบ multifunction นะคะ สามารถปรับระดับสูงต่ำตามความสะดวกของลูกค้าในการขับขี่นะคะ ตัวนี้นะคะเราจะมีหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด 10 นิ้วมาด้วย สำหรับลูกค้าที่ต้องการเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto ได้เลย นอกจากนั้นลูกค้าสามารถเชื่อมต่อการเชื่อมต่อจาก USB ก็ได้หรือ Bluetooth ก็ได้ตรงนี้นะคะ
เครื่องยนต์เป็นไงครับคุณบี
สำหรับตัวนี้ไล่มาที่เครื่องยนต์ของเราจะเป็นระบบ 1,500 เบนซินนะคะ สามารถรองรับได้น้ำมันทั้งหมดถึง E20 E85 ด้วยกัน มาพร้อมกับเกียร์ CVT 8 สปีดนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีออปชันพิเศษก็คือลูกค้าสามารถปรับโหมดการขับขี่เป็นแบบ manual ก็ได้นะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า หรือระบบออโต้โฮตรงนี้ก็คือในกรณีที่ลูกค้าติดไฟแดงลูกค้าไม่ต้องเหยียบเบรกได้เลยนะคะ
ดีมากๆเลย
สำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้ที่พักแขนมาด้วยตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย ซึ่งทำมาจากวัสดุบุนุ่มอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวบีพาไปดูด้านหลังกันค่ะ เรามาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ สำหรับในรุ่นนี้นะคะ ถือว่าเป็นเก๋งทรงสปอร์ตที่ด้านหลังทำมาด้วยขนาดกว้างนั่งสบายสามารถเหยียดขาได้อย่างสบายเลยนะคะ
มันเหยียดขาแล้วมันดีไงครับพี่บี
มันสามารถยืดขาได้สบายเลย ยืดขาได้อย่างนี้เลยค่ะไม่ต้อง
อ๋อถ้าเป็นรถในตลาดมัน
ใช่ เพราะว่าถ้าลูกค้าไปเป็นรถสปอร์ตรถเก๋งขนาดแคบเนี่ยลูกค้าจะนั่งไม่ได้สบายขนาดนี้นะคะ
สอดไม่ได้ใช่ปะ โอเค
นอกจากนั้นเรายังมาด้วยแอร์ตอนหลัง ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีช่องเชื่อมต่อพอร์ต USB ตรงนี้สำหรับลูกค้าที่ต้องการนั่งด้านหลังเราสามารถเสียบสายชาร์จแบตได้เลย กับเบาะตรงนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ สามารถปรับราบได้ 100%เลยสำหรับลูกค้าในกรณีที่ต้องการปรับเบาะเข้ามาวางสัมภาระนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในด้านของ ด้านท้ายกันบ้างนะคะ เปิดฝากระโปรงท้ายมาตรงนี้นะคะ จะมีช่องเก็บสัมภาระที่ค่อนข้างเรียกได้ว่ากว้างใหญ่เลย สามารถเก็บของได้อย่างจุเลยทีเดียว และด้านล่างนะคะ ก็ยังเป็นในส่วนของชุดปะยางฉุกเฉินมากับตัวรถด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ เมื่อสักครู่ที่เราพาไปดูกันนะคะ เจ้า MG5 ตัว C ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่เพียงที่ 559,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับแคมเปญพิเศษของเราในตอนนี้ลูกค้าสามารถใช้เงินออกรถได้น้อยที่สุดเพียง 5%หรือ 26,500 บาท สามารถเลือกผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดด้วยกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย เพราะว่าตอนนี้เรามีสต็อกพร้อมส่งมอบมากที่สุดนะคะ ยังไงฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วยังไงฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ทีม B รัตนาธิเบศร์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ